Football City Travel จะขอพาทุกท่านมารู้จักสโมสรฟุตบอลประจำจังหวัดภาคกลางว่า มีทีมใดบ้าง โดยคัดแค่ทีมที่ใช้ชื่อจังหวัดเท่านั้น ภาคกลางประกอบไปด้วย 22 จังหวัด จังหวัดแรกกรุงเทพมหานคร มีทีมฟุตบอล 2 ทีมคือสโมสรบางกอก FC ในไทยลีก 3 และซูแบงคอกยูไนเต็ดที่อยู่ในไทยลีก 1 แต่ใช้สนามอยู่ปทุมธานี ถัดมาจังหวัดกำแพงเพชร มีทีมฟุตบอลทีมเดียวคือสโมสรกำแพงเพชร FC ซึ่งอยู่ในไทยลีก 3 ต่อมาจังหวัดชัยนาท มีทีมฟุตบอล 2 ทีมคือสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลที่อยู่ในไทยลีก 2 และชัยนาทยูไนเต็ดที่อยู่ในไทยลีก 3 ถัดมาจังหวัดนครนายก มีทีมฟุตบอลทีมเดียวคือสโมสรนครนายก FC ซึ่งอยู่ในไทยอเมเจอร์ลีก ต่อมาจังหวัดนครปฐม มีทีมฟุตบอลทีมเดียวคือสโมสรนครปฐม FC ซึ่งอยู่ในไทยลีก 2 ถัดมาจังหวัดนครสวรรค์ มีทีมฟุตบอลทีมเดียวคือสโมสรนครสวรรค์ FC ซึ่งอยู่ในไทยอเมเจอร์ลีก ต่อมาจังหวัดนนทบุรี มีทีมฟุตบอล 4 ทีมคือสโมสร STK เมืองนนท์ FC และนนทบุรียูไนเต็ด โดยทั้งสองทีมอยู่ในไทยลีก 3 ส่วนนนทบุรี FC ปัจจุบันยุบทีมไปแล้ว และสุดท้ายนนทบุรีซิตี้ก็จะอยู่ในไทยอเมเจอร์ลีก ถัดมาจังหวัดปทุมธานี มีทีมฟุตบอล 2 ทีมคือสโมสรปทุมธานียูไนเต็ดปัจจุบันยุบทีมไปแล้ว และบีจีปทุมยูไนเต็ดที่อยู่ในไทยลีก 1 ต่อมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีทีมฟุตบอล 2 ทีมคือสโมสรอยุธยา FC ปัจจุบันตกชั้นอยู่ในไทยอเมเจอร์ลีก และอยุธยายูไนเต็ดที่อยู่ในไทยลีก 2 ถัดมาจังหวัดพิจิตร มีทีมฟุตบอล 2 ทีมคือสโมสรพิจิตร FC ปัจจุบันยุบทีมไปแล้ว และพิจิตรยูไนเต็ดที่อยู่ในไทยอเมเจอร์ลีก ต่อมาจังหวัดพิษณุโลก มีทีมฟุตบอล 2 ทีมคือสโมสรพิษณุโลก FC ซึ่งอยู่ในไทยลีก 3 และพิษณุโลก 2 แคว FC ที่อยู่ในไทยอเมเจอร์ลีก ถัดมาจังหวัดเพชรบูรณ์ มีทีมฟุตบอล 2 ทีมคือสโมสรเพชรบูรณ์ FC ปัจจุบันยุบทีมไปแล้ว และเพชรบูรณ์ซิตี้ที่อยู่ในไทยอเมเจอร์ลีก ต่อมาจังหวัดลพบุรี มีทีมฟุตบอล 3 ทีมคือสโมสรลพบุรี FC ปัจจุบันยุบทีมไปแล้วต่อมาลพบุรีซิตี้ที่อยู่ในไทยลีก 3 และลพบุรียูไนเต็ดจะอยู่ในไทยอเมเจอร์ลีก ถัดมาจังหวัดสมุทรปราการ มีทีมฟุตบอล 4 ทีมคือสโมสรสมุทรปราการซิตี้ในไทยลีก 2 สมุทรปราการ FC ในไทยลีก 3 ส่วนทีมธีรชัยพาเลสสมุทรปราการ FC และสมุทรปราการยูไนเต็ดจะอยู่ในไทยอเมเจอร์ลีก ต่อมาจังหวัดสมุทรสงคราม มีทีมฟุตบอลทีมเดียวคือสโมสรสมุทรสงคราม FC ซึ่งอยู่ในไทยลีก 3 ถัดมาจังหวัดสมุทรสาคร มีทีมฟุตบอล2ทีมคือสโมสรสมุทรสาคร FC ปัจจุบัน พักทีมและสมุทรสาครซิตี้ที่อยู่ในไทยลีก 3 ต่อมาจังหวัดสระบุรี มีทีมฟุตบอล4ทีมคือสโมสรสระบุรี FC ปัจจุบันยุบทีมไปแล้ว ต่อมาสระบุรียูไนเต็ดจะอยู่ในไทยลีก 3 ส่วนสระบุรีซิตี้และสระบุรีวอริเออร์ทั้ง2ทีมก็จะอยู่ในไทยเมเจอร์ลีก ถัดมาจังหวัดสิงห์บุรี มีทีมฟุตบอลทีมเดียวคือสโมสรสิงห์บุรีบางระจัน FC ซึ่งอยู่ในไทยอเมเจอร์ลีก ต่อมาจังหวัดสุโขทัย มีทีมฟุตบอลทีมเดียวคือสโมสรสุโขทัย FC ซึ่งอยู่ในไทยลีก 1 ถัดมาจังหวัดสุพรรณบุรี มีทีมฟุตบอลทีมเดียวคือสโมสรสุพรรณบุรี FC อยู่ในไทยลีก 2 ต่อมาจังหวัดอ่างทอง มีทีมฟุตบอลทีมเดียวคือสโมสรอ่างทอง FC ซึ่งอยู่ในไทยลีก 3 และสุดท้ายจังหวัดอุทัยธานี มีทีมฟุตบอล2ทีมคือสโมสรอุทัยธานีฟอเรสต์ FC ซึ่งปัจจุบันยุบทีมไปแล้วและอุทัยธานี FC ที่อยู่ในไทยลีก 2 ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่า